นะครับมีนักข่าว
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกค่ะ
อ่าเอฟ ซีโทรมา
โทรมาว่าไง
งานใหญ่
งานใหญ่หลังศาลาเสร็จ
อีหลังศา หลังศาลาเสร็จ
อุบไปก่อน
อุบไว้ก่อน
อ่า เอฟ ซี
ใช่
ข่าวดีข่าวดีนะข่าวดีนะครับ
ข่าว ข่าวดี ข่าวดีงานใหญ่
ถึงกกอกก็ข่าวดีวันนี้มีแต่ข่าวดีทั้งวันนะครับ
อ้าวใช่
รถคันนี้กรี๊ดทั้งวันครับวันนี้ครับ
ทั้งวันขึ้นมาข่าวดีตลอด
นะครับ
ข่าวดีตลอดเลย
ใช่
ขนาดไปลำก็ยังได้ขึ้นรถหรูเลยบอก
นะครับมีเอฟ ซี โทรมานะครับนะ
ใช่จ้า
อุบไว้ก่อนนะครับหลังศาลาเสร็จนะจีครับก็นะ
ค่ะ เอฟ ซี มาจาก
มาจากไหน
อ่า นิวซีแลนด์
อ่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
โอ้
ผู้ใหญ่ใจดี
พลังเงียบของเรานี่เอง
นิวซีแลนด์
ใช่ครับ นิวซีแลนด์นะครับนะนิวซีแลนด์
จ้า นิวซีแลนด์
ก็เดี๋ยวศาลาเสร็จนะซี
จ้า
โอ้โหดีใจมากครับวันนี้มีแต่ข่าวดีครับซีเนาะ
ข่าวดีตอนนี้ก็ข่าวดีมากผลไม้เต็มหลังรถเลย
นี่ก็ข่าวดีครับ ใช่แล้วครับเดี๋ยวเอาสลังมาก่อน
สงสัยจะได้เอาล้อมาซุกเอาแล้วล่ะ
อ่าเอาลงลงข้างก็ได้นะทีนะ
<laughs>
ฮะ
โอ้ย
ลงข้างถนน
ไม่ไปลงกระท่อมยายอุ่นละแม่
ลงที่นี่แหละ
เออ
เออลงกระท่อมยายอุ่นดี
ลงนี่เหรอ
เออ มันจะได้
กว่า
เออ
ใกล้แล้วยกลงยกลง
อ่าใช่เนาะใช่อ่าลงนี่แหละ
นี่แหละเหมาะสุดแล้ว
ถึงแล้ว
กระท่อมยายอุ่น
ถึงแล้วตีครับ
อื
ถึงกกอกพร้อมข่าวดี
ม
อะไรอ่ะ
นี่นะคะโห
ฮะ
เอาให้น้องเชอ
เอาแตงโมลูกเดียวพอ
อันนี้เอาหน่วยนี้เลยสะ
ขอแตงโมลูกเดียวพอ
นี่แตงโม
เอาแตงโมลูกเดียวพอ
ไม่เอาเงาะด้วยเลย
ให้น้อง
นี่เอาไปเลยเนี่ย
เอาให้จูให้น้องเจอหน่อย
โอ้ย
ไข่ เอาไปอีกลูกเอาไปอีก
อันนั้นแล้วไม่เอาบอกมาส้ม
หมดแล้วบอกนี่
มาก้มมาเกี้ยงแล้วแบ่งเอาก่อน
ครับดีครับ
อันนี้เอาลงมาลูกนี่เม็ด
แล้ว ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว
ลงมามีทุกซอกทุกมุมนะลูก
ถึงกกอกพร้อมข่าวดี
เอาลงหมดเลย
นะสี่ท่าน
ทุกซอกทุกมุมนะคะย่าบอก
ลงมาเลยลงมาเลย
<laughs>
เอาแตงโมลูกเดียว
เพราะว่าผลไม้มีทุกทุกพื้นที่
มีลูกแจ
มาเก่งนะเอาเบิดแล้ว
เอาไว้โอ้โห
เขาขอนะรุ่นหนึ่ง
แม่แตงโมกับแกจะลุกลูกเดียว
เอาเลยลูก
อ่ากับแคนตาลูปเนาะ
ที่เหลือลงหมดเลยลูก
อันนี้ไม่เอาเหรอแก้วมังกร
แก้วมังกรไม่เอาแม่
เงาะก็เอาโลด
เอาเงาะลงหมดเลย
ไว้ไว้เอาลง
อืมเพื่อนไม่ชอบกินเงาะเนาะ
เอาแตงโมไว้ลูกเดียว
อ่ากับแคนตาลูป
อืมนะคะโอ้ยอุ้มมาคนละหน่วยสองหน่วย
อ่า
ใช่
ทุกเจ้าทุกมุมออกมาเลยเอาไว้แต่อันนี้
ลำไยอร่อย ลำไยล่ะไว้ให้น้องเชอด้วย เอ้าเอาลงมาทำไมไม่เอาไว้ให้น้องเชอเหรอ
ไม่เป็นไรลงเลยลงเลยลงเลย
เอาไปไว้เสียลูกห้ามมันได้อยู่เป็นอันนี้แล้ว
เอาแตงโมแตงโมลูกเดียว
อัน
มันเยอะ
อ่า
นี้ไม่เอาเหรอนี่
มาก
ไม่เอาแม่ลงเลย
เออเอาส้มโอไหม
หมดแล้วบอก
ส้มโอก็เอาไป
หมดยัง
หมดแล้ว
เสียแล้วนี่นะยันเมจะเยอะนี่ละท้องนะที่เอาเฮือละเสีย
เอาไปให้น้องยูกิน
ต้องอยู่กินแตงโม
ส้มโอนะนะ
อ่าน้อง
แตงโมเอาครับ
ไม่เอาเนาะ
อ้าว
บ้านปลูกลูกโอ
จริงเหรอ
ขยุงขยุงขยะเรานะเอาลงหรอ
แม่
โอ้แล้วมันแตก
บ่เฮ้ย
ลงหมดแล้ว
หมู่
นี่ถึงแล้วสินะ
อ้ามันตกบลูนี่นะ
เดี๋ยวเรามารอฟังข่าวดีกัน
จ้า เดี๋ยวมันเก่ง
มันกิ้งลงรถ
จ้า
ปวดฉี่อ่ะยี่ไหนมั้งอ่ะ
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำบ้านบ้านย่าก็มี
ยายอุ่นเลย ตรงนี้ก็ได้
อ่าตรงนี้ก็ได้
เนี่ย
ห้าสิบ
อ่าเรามีถุงมัดเลยทีนี้นะ
เนาะ
ถุงเราก็ไม่มีเดี๋ยวหาบ้านยายนี่แหละเดี๋ยวไปให้แม่อันนี้เพิ่นไปหา
เราหาถุงก่อนนะ เดี๋ยวกลับไปเอาถุงก่อน เอาไป
จ้ะ
อืมเดี๋ยวรอเรารอ
เอาถุงมาแบ่งเลย
เอามาถูกก็ได้เอามา
เออ
เอาให้เลย
หน่อยนึง
เออเอาเลยเพราะว่ามันจากสวนนะสดๆเลย
น่ะ แล้วอีกอย่างอีกอย่างนี้มันก็อ่า
มันกรอบมากเลยนะแม่
อืมมันกรอบ
พี่นาทีอันนี้
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับมาถึงกกอกพร้อมข่าวดีครับ เอฟ ซี ครับพอแล้ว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 
อ้าวจ้า
มา
นาทีอันนี้
นี่ครับ ได้แล้วครับผมได้ของ
แบ่งกันไปนะจ๊ะ
ของ
อร่อยมากเลยพอรู้ว่า
มันกรอบมากเลย
เพราะว่าเป็นเงาะที่สดจากสวนไงลูกมันก็เลยกรอบ
ที่ออกจากกระสอบเลย อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะหวานด้วย
ดูที่จะโอ้ยเก็บมันหมาดเลยนะคะนี่
ปิดออกเลยลูกนี่
ปิดออกจากกลางแล้วลูก
ปิดออกจากกลางเลย
แล้วเราปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ปิดออกไงลูกเราก็
ไม่เรายังไม่ปิดหมดนี่เดี๋ยวเราหุบใจ
แบบแบบแบบว่า
จักจักจักพูดแล้วอยู่นี่นะ
อ่ะอันนี้แบบว่า
ก่อนว่าข่าวดีเรื่องอะไรตีเนาะ
เจ็ด
แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
แปด
นี่ครับขออนุญาตลงคลิป
อืม
อยู่นี่
เพียงนี้นะครับ ถึงแล้วครับกกอกของเรานะพี่เนาะ
เอออยู่นี่ห้า หกยายอุ่นบ่
จ้าหกอุ่น
อืม
ใส่ถุงเลยลูก
จ้าใจเลยเบนหักเอาเลยลูกอันนี้นะเบน
หก
เบนไม่อยากหักก็อยากเอาเป็นพวกก็เอาไปโลดอืมเพราะเพื่อนไม่อยากเอาออก
เบนอยากเอาแบบนั้นเหรอ เอาแล้วแต่ อืมโอเค
เอาไปห้อยไว้เด้อ
แล้วแต่ชอบ
ถุงให้อะไร
เออเออน้องน้องเบสเอาแบบนั้นก็ได้
อ่าถ้าอยากได้มันก็เอาเลยลูก
เออตามสบาย
อืมเอาเลย
โอเค
เอาอีก
เอาอีก
มีพอแล้ว
อืมเพื่อนก็พอ
เอาไว้แบ่งหลายๆถุง
น้องเบนดีใจมีใบเมาแล้วเด้
เออเนาะ
เอาให้แม่เหมือนเดิมบ่
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิป
ไม่ของเบนก็
ไม่
แค่นี้นะคะ
เบน
เออเพื่อนเก็บไว้บ่
ขอบพระคุณค่ะ
ไข่นะก็เอาเลยเบนไข่นะ
เออ
ไข่นะไก่เสื้อถุง
ถุงใครก็เป็นถุง
เอาเลยละลูกแบ่งเอาเลย
ไข่ก็แบ่งเสื้อถุง
น่ะแกนตะลุบนะเอาเด้อละเบนเดอร์น่ะแกนตะลุบน่ะลูกมันนัดละเเอาน่ะน่ะ
ได้แล้วสี่สาม
นี่
มันน่าก็เอานี่
สี่ห้าหก
นี่แล้วนี่ อืม เอามือแอดมินน้อยกินมัน
เอามะนาว
เดี๋ยวสักพักก็ค่อยโทรให้พ่อนิ่มมารับ
ก็เฮอพอเออแม่มันเอามือ นั่นสิระเบิงไฟเขาดู
ไข่ก็แบ่งเอาเสื้อถุงเสื้อถุง
ไข่กับแบ่ง
ถุง
หันเฮ้ย
เลย
มาใหญ่แต่
จักหน่วยก็แบ่งเดี๋ยวถุงใหญ่ทั้งเบิดเด้อเฮ้ย
ถุง บ่เป็นหยังใหญ่กะ
ถุงน้อยไม่ได้บ่ลุงนั่นละ
ถุงค่อยซื้อมาพิเศษ
ตรงเยอะไม่ได้บ่มันมี
ไม่ได้ถุงน้อย
ไม่ได้ละมั้งเราไม่ได้อันนั้นเราไม่ได้เข้าแถว
นี่นะคะมาจากรำก็แบ่งผลไม้กันเด้อค่ะเพราะว่าเอฟ
เราก็แบ่งผลไม้กัน
ซี เพิ่นเอาผลไม้มาฝากที่จำปาดง
พ่อยยางเข้ามา
สงสงสัย
เยอะมาก
เอฟ ซี แกจะเจ้าของสวนเงาะมา
เจ้าของสวนเงาะมานะคะ
เจ้าของสวนเงาะมา
เงาะก็หวานหวานลูกก็โตโตเนาะน้องพลอย
น้องพลอยเอาเอาน้องเบสเอาแค่นั้นบ่ลูกอ่าเอาก็เอา
นี่แล้วตื่น
นี่แคนตาลูปมาเอาเลยลูกนะ
ตื่นมาก็นี่แล้วนะตัวนี้นะ
เอาแล้วถุงนั่นล่ะนั่นน่ะถุงนั่นก็ใช่ไหมได้ไหมใช่ไหมเออนั่นแหละ
อืมได้
เออแมนอยู่
โอเค เอาไข่
ก็แคนตาลูป
แล้วก็แบ่งไข่กัน
อืมเอาไข่แล้วก็
สามสี่ห้า
แกะกินเลยลูก
กินเลย
อืมเชื่อแล้วกิน
เราได้เราได้ทุกอย่างเพราะพ่อปู่ปาริจิต ปู่ยศสุวรรณ
ใช่แล้ว
แล้วก็เพราะเอฟ
เลี้ยงลูกหลาน
อืมเอฟ
ซีลุง
ซี
แล้วก็
พลป้า
ใจดี
เอฟ ซี ผู้
แตน
ลุงพลป้า
ใจดี
ใช่แล้ว
แตน
เอฟ ซี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเลี้ยง
หวานไหมนาที
อืม หวานเจี๊ยบเลย
อือนั่นแหละ
ก็ขอบุญบุญหนุนนำให้ เอฟ ซี เนาะขอให้ทุก
อืม
เอฟ ซี ได้ความ
นาทีไม่เอาเหรอคะไข่
มีความสุขทุกทุกท่านเลย
บอก
โอ้
แบ่งกันเลย
เดี๋ยวไปดูแอดมินก่อน
สับปะรดไหว้
ไปดูแอดมินแล้วค่ะ
จ้า
ก็สำหรับคลิปนี้ถึงแล้ว
ไปดูแอดมินซิพรุ่งนี้เตรียมไปเนาะเปิด
ถึงแล้วกกอกนะคะวันนี้นะคะถึงแล้วกกอก
ผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่
ใช่
นะคะ เจอกันอีกจำปาดงพรุ่งนี้ รำอีกนะคะพรุ่งนี้แม่ออฟ
จ้า
รำอีกนะคะพรุ่งนี้เราคือรำกก
ออเดอร์ลำรัวๆจนฮอดวันเสาร์วันอาทิตย์อีก
ออเดอร์รำรัวรัว ใช่
โอ้ย
ถ้าจันก็มีก็ไป
ไปเรื่อยๆ
รัวรัวนะคะ
ไม่ได้เสาร์ก็ไปทุกวันก็ดี
ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนมาก ๆเลย
ค่ะขอบคุณนะคะเอฟ
ออเดอร์รัวๆจ้าสำหรับคลิปนี้
ซี เนาะ ถ้าใครอยากสนใจอยากจะให้รำก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดห้าหนึ่งค่ะ
ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เอฟซี
ตามนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอ้ตรงนี้ไวเว้ย เนี่ย
เร็วใช่ไหม
พูดไว
เพราะเดี๋ยวมาแกะไอ้ไผ่พะโล้กิน
ไวใช่ไหม
นั่นแหละไอ้แม่นเอ็กไข่พะโล้เด้
แมลง
ก็ทำเลยจ้า
เมื่อคืนนี่ก็กินไข่ลูกเขย
นี่เลยจ้ะ แม่เอาไปไปฝากน้องนะ
เดี๋ยวไปลงคลิปนี้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอาหรือยังแก้วมังกร
เนี่ยไปกันเลยยัง
เอาแล้วค่ะสองลูกแล้วค่อย
เอาเลย
เอาถุงมาเฮ้ยเอาจีเอาอันนี้นี่
เอารวดให้มักอันมักนัดสึ
แก้วมังกร
ขึ้นบานไหมเนี่ย
เอ๊ะเต็มถุงอะไรอ่ะ
<laughs> มักนัดสึคอยบ่เอาน้ำมูดอก
โอ้เดี๋ยวนะแคนตาลูปคนละมากเลย
จะเอ๋เอาเอาไปเอ๋แล้วใคร
เออ เออ
เบน
เอาเลยไม่ออฟก็เอาเด้อแคนตาลูปนี่เฮ้ยเนาะ
จ้า
เบนเอารถประบัดเนี่ยนะ
ใส่ตรงน้ำกันนี่แหละ
แล้วก็เอาแคนตาลูปลูกนี้ก็ให้ยายอุ่นเนี่ยอ่ะ
เออแบ่งกันนะคะ
อ่าอ่ะอ่ะ
เอาว่าเอาคอยอันนี้
อันนี้
เจ้าบ่เอาบ่ขอบ่เอา
เอาใส่ถุงให้ยาย
อันคอยบ่คล้องน้ำดอกอันมากแน่นั่นนะ
ค่อยค่อยพันมากเลยมาก
คอยหลอกก็บ่เป็นคอยฟังปกแล้วได้คอยนะ
ป้าน้อยฮะ
ค่อยจะเอา
โอ้รถแม่อยู่
สับปะรดไม่ปันไดจ้า
ค่ะ
อืมแอร์โฮสเตสไปแล้วด้วยคุณ <laughs>
ตั้งโทรศัพท์พร้อมบ่
อืม โทรศัพท์รับงานออเดอร์ลำรัวๆนะคะ
นำรัวๆแม่
เอาแล้ว
นู่น
อาชิ
แม่มาอันนี้เอาน้ำมันเอาแล้วแม่
เอาแล้วตัวอันเออนั่นแหละนะเออนี่แหละเอา
แก้วมาลูก
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ที่ได้